ขวามาเลยเนั่ไงมามันไม่เห็นกูมันไม่เห็นกูมันเห็นแล้วมันไม่เห็น้ยไ <laughs> อ้เหี้ย <laughs> ช็อตโจ๊กไอ้สัตว์มันไม่เห็นกูปล่อยมันไปกูเป็นต้นหญ้ากูเป็นต้นไม้กู <laughs> ้ยไม่กลับมันเห็นแล้วเด <laughs> ี๋ยวมันเห็นแล้วมา มีอีกมีอีกมีอีกคนนึงไอพี่เห็นไหมจงไม่เห็นกูมาแล้วตัวจงไม่เห็นกูมันกำลังเอือเรียบร้อยคู่ถามจี๊โอ๊ยโอยโอยกระแมกกระแมกพานล็อกสองล็อกสอง ว้าวแตแข่งไม่เท่าเรานะตีเดียวคุรอกเกาะม่วงเลยตีใหม่มา อีกเม็ดเดียวอีกเม็ดเดียวโอ้โหกูไม่เหลือ replicator incoming Shot at. reloading reloading recharging my shields and taking shots void running really need recharging my shields last one red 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 นดูเพื่อนดิแยกไปแล้ว,คน,ว,ว,วคนเดียววาเวคนเดียวว้าเวอ้าวมึงทิ้งกูไปไม่ใช่เหรอไอ้พวกนี้ แหม่พอกูฆ่าได้อ่ะมึงมาหากูเลยนะไอเวนนกทูนกทูนนกทูโกโกโก,โกโมแมน You are the Apex Champions.